ที่แบกเข้าสู่ฐานอยู่นี่นะครับ นี่คือฮอนกฮูกตาโต และต้อนะครับ
หนึ่งแสนสี่หมื่นหกพันเด้อหนึ่งแสนสี่หมื่นหกพัน โหแล้วไม่ได้ผมไม่ได้ปล่อยหรอก มัดนี่มัดนี้นะครับ ดีเลย ทุกทุกทุกมองเรียบร้อยปลอดภัย ขอที่งาน ให้นักเรียนเต็มโชคดี
สาม สองหนึ่งไป โอ้ยออกลม องศานะครับองศา
โอ้ยมันคืออ่อนแอเลย
อ่อนมากๆองศาปีตอนนี้บั้งไฟเสียหายครับ
อ่อนแออ่อนแอน
โอ้ย
โอ้ยปัจจัยเยอะครับ
ปิดเรียบร้อย
องศาคือตัววัดท่านพอหรือไม่
เบิ่งน้ำกันครับเบิ่งน้ำกันไป รอความเบา
ไฟอ่อนแอ
หางเบา
เนื่องจาก
ความเบานี่เบามากๆครับ
เนื่องจากความสนใจไปอยู่ที่ต้อนะครับ
วัด วัดที่ระดับ
<laughs> ฮอนฮูกตาโต
ระดับระดับนี่สิพ่อบอ
ต้อกันยังอยู่นะครับใกล้ๆนะครับ
แต่ความเบาเนี่ยเบาดีมากๆคอย
สวยงามนะครับ
ครับพี่น้องให้ความสนใจน้ำมาท่านเด้อ
อยู่คอยเคลื่อน
สนใจมากๆครับ สุดยอดของลำตัวนะครับ
ให้ความสนใจน้ำเบิ่งน้ำกันไป
องศา องศาดีมากๆนะ เนียน เนียบนะครับ
คอยโยกคอยเคลื่อนให้ฟัง
เอารุ่นนะครับรุ่นนะครับ
ฝากกองอิสระนะครับบังเลย
ทีมงานยังรุ่นอยู่นะครับ
จุดขาวน้อยๆแจ่มๆตำแหน่งหางเบียดด้านซ้าย
เนื่องจาก องศาไปโน้มนะครับต้องรุ่นนะครับ
เป็นร้อย หกสิบนะครับตอนนี้
คอยโยกคอยหมุน
เบา
เบามากนะครับเบามากๆ
มีกล่องให้เบิ่งเลย
โอ้ยบอกครับ ป่าดำไงพื้นหนาอยู่ทั้งไฟใหม่ประมาณสักสามว่านะครับ รุด อ่าเริ่มเขาหง ตามลักสุภาตึง สามร้อยห้าสิบ ผมจะบอกให้เบิ่งน้ำกัน
สามร้อยห้าสิบนะเจ้านะครับหูนกฮูกตาโต ต้อ สวยงามมากๆนะ